จังหวัดสระแก้วเปิดบ้านวิชาการ SKCC Open House สองพันยี่สิบสี่ และกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วิทยาลัยชุมชนสระแก้ว นายเอกภพโสพล นายอำเภอเมืองสระแก้ว เป็นประธานเปิดโครงการเปิดบ้านวิชาการ SKCC Open House สองพันยี่สิบสี่ และกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากรทางการศึกษาเครือข่าย คณะครูและนักเรียนเข้าร่วม นายชำนาญค้ำชู ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสระแก้วกล่าวว่าโครงการเปิดบ้านวิชาการ SKCC Open House สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้เป็นการแสดงผลงานความมุ่งมั่นของวิทยาลัยชุมชนสระแก้วที่จะพัฒนาและยกระดับคุณภาพทางการศึกษาในทุกด้านเพื่อประชาชนในพื้นที่จังหวัดสระแก้วและเป็นการประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานของวิทยาลัยชุมชนสระแก้วด้วยแสดงศักยภาพการจัดการศึกษาทั้งหลักสูตรอนุปริญญาหลักสูตรสัมฤทธิบัตรและหลักสูตรฝึกอบรมวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว นายเอกภพโสพลในอำเภอเมืองสระแก้วกล่าวว่าวิทยาลัยชุมชนสระแก้วได้มีบทบาทสำคัญในการสร้างโอกาสทางการศึกษาและพัฒนาทักษะของประชาชนในจังหวัดสระแก้วมาอย่างต่อเนื่องการจัดงานในครั้งนี้จึงเป็นเครื่องยืนยันถึงความมุ่งมั่นและความตั้งใจในการยกระดับการศึกษาและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพสูงให้กับชุมชนซึ่งวิทยาลัยชุมชนสระแก้วได้ทำงานอย่างเข้มแข็งในการพัฒนาและส่งเสริมการศึกษาให้กับประชาชนในพื้นที่รวมถึงเปิดโอกาสให้กับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นในอนุปริญญาหรือหลักสูตรอื่นๆ จากนั้นนายเอกภพโสพลในอำเภอเมืองสระแก้วเป็นประธานเปิดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมอบรางวัลให้กับนักเรียนที่เข้าการประกวดและเยี่ยมชมนิทรรศการ
เทิดพระเกียรติและสดุดีพระปรีชาสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย เป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทยและพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทย
ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของวิทยาลัยชุมชนสระแก้วค่ะ
การจัดกิจกรรมดังกล่าวเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและสดุดีในพระปรีชาสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยและเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทยและพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทยเพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนนักศึกษาเห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมากขึ้นมีส่วนร่วมในการแสดงออกซึ่งความรู้ความสามารถตามถนัดและความสนใจ กิจกรรมประกอบด้วยการประกวดสุนทรพจน์แนวคิดเชิงสร้างสรรค์ทางวิทยาศาสตร์
จะเป็นส่วนหนึ่งให้ลูกๆได้แสดงความคิด
การประกวดวาดภาพ แข่งขันตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์ การแข่งขันจรวดน้ำ การแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ การสัมมนาทางวิชาการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจัดขึ้นระหว่างวันที่
มีความ เจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์อารยประเทศ
สิบห้าถึงสิบหก และวันที่สิบแปดสิงหาคมนี้ที่วิทยาลัยชุมชนสระแก้ว
ให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงของโลก
ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วรายงาน
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของวิทยาลัยชุมชนสระแก้วค่ะ